สวัสดีค่ะ พบช่องเมนูอาหารบ้านมณีนะคะ วันนี้มี เฉพาะกิจนะคะ ไม่ได้ทำอาหาร แต่ มาทานอาหารใน สภาวะการที่ต้องปรับตัว เนื่องจากมันมีเหตุจำเป็น นิดหน่อยนะคะ ก็ ทานข้าวเที่ยงตอนบ่ายสาม ก็จะมีส้มตำแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ขนมจีน ไข่นึ่ง เนื่องจาก ไม่สบายนิดหน่อยนะคะ ต้อง อยู่ดูแล คนที่เรารักนะคะ พอดี คุณแม่ไม่สบายก็เลยต้องมา อยู่ด้วย มาเฝ้าแล้วก็ต้องปรับตัวนะคะ กินแบบง่ายๆ ในเวลา ที่จำกัดนะคะ เป็นสภาวะที่ต้องปรับ ตัวเองนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในสถานที่ไม่สะดวก คือไม่ใช่บ้านของเรานะคะ ก็ อยู่ให้ได้กินให้ได้ ในทุกๆสภาวะ แต่ก็อร่อยนะคะ ก็คือส้มตำขนมจีน ไข่นึ่ง กินแบบง่ายๆนะคะ อากาศมัน ร้อนอึมครึม ได้ส้มตำเผ็ดๆอย่างนี้ก็ จี๊ดจ๊าดเหมือนกันนะคะ หายใจโล่งเลย ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง เมนูอาหารบ้านมณีด้วยนะคะ ถ้า ไว้มีโอกาสคือมีความพร้อม ก็จะไปเริ่มเมนูอาหารกันใหม่นะคะ อันนี้ก็มาคั่นเวลานิดนึง ขอกำลังใจ จากทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเมนูอาหารบ้านมณีด้วยนะคะ วันนี้ก็ มาทักทาย รายงานตัวกับทุกๆท่านนะคะ ในเวลาที่ มีเวลาบ้าง นิดหน่อยในเวลา กิน แต่มันก็ไม่สะดวกนะคะ แต่ก็ ต้องผ่านตรงจุดนี้ไปให้ได้ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ในเร็วๆนี้นะคะสำหรับเมนูอาหารอร่อยๆ ทั้งอาหารไทยอาหารอีสานนะคะ จะเป็นอาหารว่างหรือยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ